สวัสดีครับข่าวกีฬาในช่วงนี้ไปเริ่มกันที่พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกก็นำทีมนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเป็นวันแรกครับ นักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยนำโดยพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก 2020 รามณรงค์ เสวกวิหารี จอมเตะในรุ่น 58 กิโลกรัมชายและก็นักกีฬาชุดใหญ่จำนวน 24 คนครับเข้ารายงานตัวฝึกซ้อมที่ศูนย์ฝึกกีฬาเทควันโดเพื่อความเป็นเลิศภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งมีนายธนาทิตย์ รักตบุตรเลขาธิการสมาคมกีฬาเทควันโดเดินทางมาตรวจเยี่ยมการเก็บตัวโดยวันนี้ขาดนักกีฬาที่ไม่มารายงานตัวเพียง 3 คนเท่านั้นนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือหลักชัยห้วยหงทองต้องกักตัวคนใกล้ชิดเป็นผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ ซึ่งเลขาธิการสมาคมกีฬาเทควันโดก็เปิดเผยว่าตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาซึ่งสมาคมต้องยกเลิกการเก็บตัวนักกีฬาทีมชาติก็มีเพียงแค่นักกีฬาเทควันโดชุดโอลิมปิก 2 คนที่ต้องเก็บตัวพร้อมคู่ซ้อมก่อนไปแข่งขันที่โตเกียวครับ หลังจากที่สบคและกกท.ได้อนุญาตให้มีการฝึกซ้อมกีฬาได้จึงได้เรียกนักกีฬาชุดใหญ่มาเก็บตัวอีกครั้งเพื่อเตรียมไปแข่งขันรายการใหญ่ๆในปีหน้าครับ
สำหรับต่อสู้นะครับจะมีขึ้นในปีหน้าเนี่ยในเดือนมีนาคมเป็น Asian Indoor and Martial Arts Game นะครับอันนี้ ทางกกทก็ confirm มาแล้วนะครับส่วน กีฬาอื่นๆที่จะมีขึ้นเนี่ยก็จะมีซีเกมนะครับซึ่งเวียดนามเป็นเจ้าภาพอันนี้ยังไม่มีกำหนดการยังไม่ออกนะฮะแล้วก็ในเรื่องของเอเชียนเกมนะครับซึ่งก็จะจัดในปีเดียวกันนะตามแผนนะครับก็ยังไม่มีกำหนดการนะครับมี ชิงแชมป์โลกชิงแชมป์เอเชีย นะครับแล้วก็สุดท้ายในปีหน้าที่เห็นก็จะเป็นกีฬามหาวิทยาลัยโลกนะครับซึ่งที่ผมเล่าให้ฟังก็ยังไม่มีกำหนดการที่แน่นอนนะครับ
ขณะที่พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจก็บอกว่าการมาซ้อมครั้งนี้ต้องลืมความผิดหวังและความสำเร็จทุกอย่างที่ผ่านมาครับเดินหน้ามุ่งมั่นฝึกซ้อมใหม่เชื่อว่าคงใช้เวลาไม่นานในการฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาฟิตเต็มร้อยโดยในปีหน้ายังคงเต็มที่กับทุกรายการแข่งขันตั้งเป้าคว้าเหรียญทองให้ได้ทุกรายการที่ลงชิงชัยครับแต่ด้านโค้ชเชยองซอกก็บอกว่านักกีฬาทุกคน ได้กำชับกับนักกีฬาทุกคนว่าความสำเร็จที่ผ่านมาเป็นอดีตครับวันนี้ทุกคนต้องนับหนึ่งใหม่ถ้ายังคิดถึงความสำเร็จก็จะไม่อยากฝึกซ้อมเราต้องคิดว่าทุกอย่างคือการเริ่มต้นใหม่ตั้งใจฝึกซ้อมเพราะว่าปีหน้ารายการใหญ่มากมายทุกคนต้องตั้งใจเพื่อทำผลงานให้ดีต้องพยายามคว้าเหรียญทองมาให้ได้มากที่สุดครับ